อ่าโอ้กราบงามๆครับเนาะพากันสวดไปผมก็เฮ็ดนะกินไปอ่าวันนี้น่าจะเป็นวันพระหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะอืมแต่ผม ไม่ไม่ขอพระแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่โลกสวยครับนี่แหละเขาเรียกว่าแกงแกงปลาช่อนนาใส่นี่ครับโอ้ยไอ้ใส่มดแดงครับโอ้ นี่แหละครับอ่าเขาบอกโรคเกาต์นี่ห้ามกินสัตว์ปีกเริ่มตั้งแต่แม่เป้งครับและถ้าเกิดเการักตัวเองเลยกินได้หรอกินได้นี่ครับเนาะใส่ลงไปนี่แหละครับเนาะ ถ้าไม่อร่อยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนู่นแล้วพิกัดเก่าพิกัดเดิมคุณหมอก็คนสวยโอ้คนสวยบ้านส่องโพชัยโอ้โหนี่ครับปลาช่อนที่ผมไปปักเบ็ดมาได้นี่ตัวใหญ่มีไข่ด้วยนัดชอบครับเบิ่งเนี่ย อ่า พระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยครับเพิ่นว่าโอ้เพิ่นก็เลยโอ้ยแต่ละต้นศาสตร์ครับนะโอ้หลังจาก ดำนาเขาเรียกว่าดำนาเนี่ยครับฤดูทำนาครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยผมก็ว่าอยู่เป็นหยังอยู่เฮียนคือได้กิน ไอ้ทอดไข่พะนะผมก็ว่ามันจะเป็นตะกินบ่มันบ่แซ่บเด้มาถามยายเต็งหม่อมแม่เพิ่นว่าโอ้เพิ่นเมื่อยพะนะผมก็เลยจัดซะหน่อยนี่ครับปลาช่อนนาที่ผมไปปักเบ็ดเมื่อคืนครับนะตัวใหญ่มีไข่ด้วยนะชอบนี่แล้วก็นี่ครับแม่เป้งครับโอ้ยเขาบอกอืมโรคเกาต์เขาห้ามกินสัตว์ปีกถ้าเกิดเการักตัวเองกินได้กินได้เขาเรียกว่าได้อยู่ได้อยู่อ่าพร้อมเสิร์ฟครับนี่แหละเชฟโดยเชฟอาจารย์ยิ่งเสือกครับเป็นญาติห่างๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินกินไม่กินก็ได้ดีของเกณฑ์ปะพร้อมเสิร์ฟครับผม